สวัสดีครับครับวันนี้นะครับผมชัชวาลจากร้าน JEN TRACTOR นะครับครับวันนี้ร้านเราจำหน่ายเครื่องจักรกลหนักและอะไหล่รถขุดหลายรายการนะครับทุกชนิดถ้าใครสนใจก็จะ สั่งสินค้าของเราได้สอบถามเข้ามาได้นะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องจักรรถขุดครับหนึ่งรายการนะฮะจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมด้านหลังผมนะครับเป็นรถขุด Komatsu นะครับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง นะครับเก่าญี่ปุ่นครับคันนี้ครับเพิ่งลงมาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูว่า ข้างหลังนี้สเปคเป็นยังไงบ้างแล้วรถสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับรุ่นนี้ครับ Komatsu พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ฮะตัวนี้ปุ้งกี่ใหญ่มากนะครับครับเป็นรถขุดไซส์มินินะครับรถขุดขนาดสามสิบแรงน้ำหนักอยู่ประมาณอ่า สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับเป็นแท็กยางนะฮะ ครับ body รอบคันก็เป็นทรงกลมครับทำงานเหมาะทำงานในที่แคบนะฮะ ครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเครื่องยนต์ อ่า สาม ดี แปดสี่ อี ครับเครื่องดำครับปั๊มนิ้วนะฮะเป็นปั๊มไฮดรอลิกปั๊มนิ้วนะฮะ control pilot น้ำมันนะครับตัวเดินอ่า มีไฮดัสนะมีเต่ามีกระต่ายนะฮะเดี๋ยวให้ไปดูเรื่อยๆตัวนี้แท็กยางครับ แท็กยาง ครับ ตัวนี้สเปคพุ่งกี่มาจะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งครับ ครับตัวนี้ห้าฟันครับ ขนาดใหญ่นิดหนึ่งเกินตัวหน่อยครับแต่ขุดดีครับขุดเข้าครับพุ่งกี่ใหม่ ครับ อ่ามีลาย piping ให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้สามารถติดลายหัวแท็ก แล้วก็ติดหัวฟันเจาะได้เลยครับ ครับ boom arm ครับสเปค standard นะครับปกติครับขุดได้ประมาณสักสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรครับตัวนี้ ใบมีดด้านหน้าฝาด้านหน้าครับตัวรถกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตรครับ ครับ ครับสามารถสวิงคอบูมซ้ายขวาได้ ครับผมแท็กยางทำงานในตลาดนะครับพื้นที่ชุมชนคอนกรีตได้เลยครับช่วงล่างไม่ผุครับสวยดี ครับตัวเดินไฮดาร์นะฮะ ครับ ช่วงล่างสวยไม่ผุนะฮะ
อ่าเอวไม่หลวมครับ
ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับสามสูบนะฮะ ครับ ครับเป็นเครื่องยนต์ direct injection นะครับ ครับ ฮะ ไอ สาม ดี แปดสี่ อี นะครับ ครับเครื่องยนต์ตัวนี้ปีรถขุดตัวนี้ปีสองพัน ถังน้ำมันนะฮะบรรจุได้ประมาณห้าสิบลิตรครับ ก็จะมีถังไฮดรอลิก นะครับ พร้อมแบตเตอรี่ ครับต่อไปครับ control สั้นนะครับ เป็น control pilot สั้นนะฮะแล้วก็ปั๊มผลิตเป็นปั๊มนิ้วเช่นกันครับ control อยู่ด้านข้างนะฮะ ครับซ้ายขวา ครับหลังคาเป็นไฟเบอร์ครับ ครับ standard ครับอย่างดี ครับผม ตัวนี้ผมติดตั้งไฟ แอล อี ดี ให้นะฮะสามดวงนะครับ มีด้านหลังสองดวง นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าหนึ่งดวง ตัวนี้เป็นปุ่มเหยียบตัวเดินเป่ากระต่าย ตัวนี้ control ใบมีดนะครับด้านหน้าขึ้นลงแล้วก็ตัวนี้คันเร่งนะครับ ครับคอบูมนะครับ ครับช่วงบูมและ arm กระบอกบูม ครับตัวนี้กระบอก arm ครับ มีระบายปิ้งให้ครับติดตั้งหัวแท็กได้เลยครับ ครับผม คันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของรถขุดโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง ครับ ครับท่านใดสนใจนะฮะ ก็เข้ามารับชมที่ร้านได้นะฮะ รถขุดรุ่นนี้ก็เหมาะกับงานเกษตรกร นะครับงานไซต์ก่อสร้างครับ งานขุดโครงสร้างอาคาร ครับหลายๆรูปแบบนะครับ ครับผม นี่ครับเราก็ได้อธิบายนะฮะ สำหรับรถขุดครับโคมัสุ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เก่าญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของร้านเจนแทรคเตอร์ครับถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะฮะอย่าลืมครับเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านนะฮะครับแล้วเรา ตัวนี้ผมขายราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทถ้วนนะฮะถ้าใครสนใจรถขุด สามสิบ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เก่าญี่ปุ่นตัวนี้สภาพดีจริงๆครับมี option ให้พร้อมครบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับสามสูบปั๊มนิ้วนะฮะปั๊มนิ้วเหล็กหล่อทั้งลูกนะฮะแล้วก็ control pilot ครับพร้อมกับลาย piping ให้ด้วยสามารถใส่หัวกระแทกหรือหัวเจาะฝังได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นแท็กยางถ้าลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนแท็กเหล็กเรามีบริการยินดีให้ครับมาคุยกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครสนใจนะฮะรถขุดร้านเจนรายการอื่นๆอีกเราก็ยังมีอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะมีสต็อกในไทยสต็อกจากเมืองนอกนะฮะเราก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านเราเจนแทรคเตอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้าครับสี่ สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ พัดเจนแทรคเตอร์ตอนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ